ล่าสุดนี้คุณอัจฉริยะตกที่นั่งลำบากแล้วนะครับทุกท่านเออหลังจากที่เงียบหายไปนานพอสมควรนะนะครับประมาณสัก สองสาม สัปดาห์ได้ที่ทางคุณอัจฉริยะนะครับไม่ได้ไลฟ์สดเลย นะครับไม่ได้อัปเดตคดีของพี่แตงโมเลย นะครับเพิ่งจะมาไลฟ์สดวันก่อนนี้ นะครับน่าจะวันที่สิบหก นะครับผมเย็นวันที่สิบหก ก็ ดูจากสีหน้าของลุงอัดแล้วก็น่าอิดโรยอยู่นะแกก็คงจะเหนื่อยนะครับผมแล้วก็ มีเรื่องให้คิดแบบ หลายๆประเด็น นะครับ ทีนี้ทางคุณอัจฉริยะก็ มาอัปเดตนะครับผม เกี่ยวกับคดีของพี่แตงโมให้ฟังนะครับผมก็ จับประเด็นได้นะครับผมอยู่ประมาณสัก สามสี่ ประเด็น นะครับ ที่คุณอัจฉริยะพยายามอธิบายให้ฟัง บางคนอาจจะแบบว่าฟังไม่จบนะครับผม เพราะว่ามันก็ไลฟ์หนึ่งก็ก็นานนะครับผมแกก็พูดแบบผสมกันไปนะครับผม แกก็อธิบายให้ฟังว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมได้มีการ ไป ยื่น เรื่องขอคัดเอกสารนะครับผมจากศาลจังหวัดนนทบุรี นะครับ เอกสารที่เกี่ยวกับคดีของพี่แตงโมนั่นแหละ นะก็เห็นว่ายื่นไป สองรอบแล้วไม่ได้สักรอบเลย นะครับศาลท่านไม่อนุญาตใช้คำนี้แล้วกัน ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมศาลต้อง เอ่อ ไม่ให้นะถึงไม่อนุญาต ทั้งๆที่มันมันก็เป็น เอกสาร หลักฐาน แบบ มันคือผมจะพูดยังไงดีมัน มันควรแบบ ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ถูกไหม ผมว่ามันมันก็ มันมันมีอะไรอะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจนะครับผม เพราะว่ามันก็เป็นหลักฐานที่มาจากกองพิสูจน์หลักฐาน ลุงอัดบอกว่ามันจำเป็นต้องใช้ นะครับ บอกด้วยนะว่า มันส่งผลต่อ ดี เอส ไอ นะครับสำหรับเรื่องนี้ อืม แล้วก็เห็นว่าจะมีการยื่นใหม่อยู่แต่ไม่รู้ว่าจะจะได้หรือเปล่า นะครับ ก็ แกยื่นในฐานะที่แกเป็นจำเลยในคดีของ เรียกว่าคุณหมอคนสวยแล้วกัน นะครับคุณหมอคนสวยแล้วก็ สามสิบหกตำรวจแล้วก็อีกหนึ่งตำรวจนะครับผม ที่แกเป็นจำเลยนะ ดูสีหน้าแกก็แบบไม่ไม่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะช่วงนี้สำหรับสำหรับลุงอัดนะครับ ก็ฝากส่งกำลังใจให้แกหน่อยนะครับทุกท่าน อขอให้ยื่นรอบถัดไปนี้ให้ให้ได้แล้วกัน นะครับ หากว่าไม่ได้ นะครับผมยัง ยังมีปัญหาอีกนะครับผมยังไม่ได้อีก ลุงอัดแกก็บอกว่าถ้าไม่อย่างนั้นก็จะ ยื่น ร้องไปต่อสภา ประธานศาลฎีกา นะครับจะยื่นต่อประธานศาลฎีกาว่าอย่างนั้น เออ ถ้า อย่าให้ถึงนั่นเลยนะผมผมว่ามันผมว่ามัน มันไม่ใช่เรื่องที่แบบจะต้องแบบไปมีปัญหากับศาลเนาะ แต่ลุงอาจแกพูดไว้หลายประเด็นอยู่นะ นะครับ อืมเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ แต่ก็คงแบบไม่อยากจะไป เจาะลึกไม่อยากจะไป อะไรมากมายนะก็ขอให้แบบว่าผ่านไปด้วยดีแล้วกันขอให้ขอคัดถ่ายเอกสารหลักฐานอะไรได้ นะครับอืม ถ้าไม่ได้ก็ ก็ต้องสุดซอยนะครับผมแกก็บอกว่าแกไม่ทิ้งแกเต็มที่ไปให้สุด แกยืนยันแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเจอปัญหาและอุปสรรคอะไรก็ตาม อีกประเด็นหนึ่งนะครับผม คือแกบอกว่า ถ้ามันสุดแบบนั้นแล้วนะครับผม ก็อาจจะมีการฟ้องผู้พิพากษา แต่แกก็พูดอยู่นะว่า ถ้าไม่จำเป็นก็ก็คงไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเฮ้ยผมมองว่าเอ้ยทำไมมัน มันขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ จนจนจนแบบต้องแบบมีเรื่องแบบฟ้องร้องกับผู้พิพากษาอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ ต้องดูกันเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้เรื่องข้อกฎหมายอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้นะที่แบบจะไป ฟ้องร้องอะไรกับทาง ศาลทางผู้พิพากษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันมีมาตราไหนที่เขาอันนี้กันเนาะ แต่ถ้าตำรวจก็รู้แต่มาตราหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเนาะถ้าเป็นตำรวจนะแต่ว่าถ้าเป็นศาลเนี่ยเขาจะไปร้องอะไรยังไงกันแต่ศาลเขาก็จะมีหลายระดับนะ มีประธานมีรองประธานมี อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมหลายภาคส่วนอยู่ นะครับ ก็รอติดตามดูสำหรับประเด็นนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับผมยังไม่จบนะมีประเด็นอีกนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ลุงหมัดแกบอกว่า ก็โดน อำนาจมืดนะครับผม กำลังครอบงำ ข่มขู่คุกคามอะไรก็ว่าไป นะครับแล้วลุงหมัดแกก็พูดเป็นในๆนะว่า แกก็มีลูกอะไรประมาณนี้ส่วนคู่ ใช้จะเรียกคู่กรณีหรือฝั่งตรงข้ามแกนั่นแหละใช้คำนี้แล้วกัน นะก็มีลูกเหมือนกัน นะครับถ้าจะชีวิตแรกชีวิตจะ นู่นเนี่ยอะไรแกก็พูดไปนะครับทุกท่านนะแบบพูดแบบ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้นะครับผม ว่า ถ้า อย่างนั้นก็ ต่อไปก็คงแบบไม่ต้องใช้กระบวนการยุติธรรมไม่ใช้กระบวนการศาลละก็ ใช้เป็นศาลเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมในการจัดการว่าอย่างนี้ เออถ้าพูดขนาดนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับ ผมก็ ทุกท่านไม่รู้จะพูดยังไง นะ มัน มันขนาดนั้นเลยเหรอ เออทุกท่านคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะโดยเฉพาะเอกสารที่ที่ทางลุงลุงอัดเนี่ยแกไปขอคัดจากศาลเนี่ยทำไมศาลไม่อนุมัติทำไมศาลไม่อนุญาต ทำไมศาลยกคำร้อง นะครับ เออ ก็รู้กันอยู่ว่าคดีแตงโมนี่ก็น่าจะทำให้สุดนะผมว่าจริงๆจริงๆผมว่าศาลก็ต้องต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนอยู่แล้วถูกไหมฮะ แล้วเรื่องหลักฐานที่จะเอาออกจากศาลมาพิสูจน์ต่อที่ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับผม มันจะมีมันจะติดอะไร เออมันติดอะไรครับ อันนี้สงสัยเฉยๆว่ามันติดอะไรทำไมถึงให้ไม่ได้ ดูจากสีหน้าลุงอัดแล้วอย่างที่บอกไปว่าคือ คือแกก็กังวลใจนะถ้าได้ดูนะเออ แกบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นล่ะจะจะกล้าไหมล่ะเออจะกล้าพูดไหมจะกล้าออกมาไลฟ์สดวันนี้ไหมนู่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จริงนะรู้สึกว่าแกก็จะแกก็จะศึกหนักอยู่นะครับทุกท่านเจอศึกหนักอยู่นะ อืม ช่วงนี้เราก็ได้แต่รอล่ะแต่ว่าฟังจากลุงอัดพูดบอกว่ามันส่งผลต่อการทำงานของ ดี เอส ไอ ด้วยนะถ้ามันไม่ได้ หลักฐานตัวนี้มาเนี่ยมันมันก็อาจจะแบบไม่ไม่ไม่ครบองค์ประกอบหรือว่ามันไม่ครอบคลุมอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่แบบสำคัญมากๆอยู่แล้ว นะครับ อืม นี่แหละ เฮ้ยนี่ฟังแล้วเหนื่อยนะมีใครได้ฟังแล้วยัง นะครับ ถ้าใครยังไม่ฟังก็ฟังย้อนหลังนะผมก็ตัดเป็นเป็นท่อนสำคัญเป็นช่วงอะไรอย่างเงี้ยมาให้ทุกท่านได้ดูอยู่ทั้งหมดก็สาม อี พี ที่ผม ตัดมานะครับ เออก็ไปดูย้อนหลังได้ นะครับ ก็ หวังว่า มัน มันจะได้นะครับผมก็ลุ้นเอาใจช่วย ลุงอัดแล้วกัน นะครับในการยื่นน่าจะรอบที่สามเนาะเห็นว่ายื่นไปแล้วสองรอบก็ไม่ได้สักรอบ นะครับยื่นรอบสามก็ขอให้มัน ให้มันได้ขอให้ศาลท่านเมตตา อืม นะครับ ให้ศาลท่านแบบคิดคิดคิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบ เห็นใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะลุงอัดแกก็ ถูกฟ้องก็หลายคดีนะใช่ไหมล่ะเออ หลายคดีเลยผลพวงจากคดีพี่แตงโมนั่นแหละนะครับผม โอ้คือต้องบอกว่าในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนะครับผมเพื่อความเป็นธรรม มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับทุกท่านประเทศไทยเราก็อย่างที่เรารู้กันนะผมคงไม่ต้องพูดอ่ะมันก็มีหลายๆอย่าง นะครับ ผมถึงแบบว่าเออไม่อยากจะไปอะไรกับใครแล้วนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่ามีเรื่องการฟ้องร้องกันแน่นอนแหละว่าคน คนที่ได้ประโยชน์จริงๆมันก็ทนายศาลนะครับผมหลวงอะนะครับผมมันก็เข้าหลวงเข้าศาลศาลศาลคนที่ทำงานในศาลต้องยอมรับว่ามีเงินเดือนต้องมีผลงาน นะครับ อ่าถูกไหม อันนี้ผมพูดแบบตรงๆนะไม่ไม่ได้ว่าอะไรแต่ความหมายว่าผมก็ไปเจออะไรหลายๆอย่างมาผมก็เข้าใจแล้วนะครับ จะเป็นโจทก์เป็นจำเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่คุ้มหรอกผมบอกเลยนะครับคนที่คุ้มคือ สองส่วนสองคนอย่างที่ผมบอกไปทนายกับศาลตอนนั้นแหละ <laughs> นะครับอันนี้พูดกันไปตามตรงแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มันเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเราก็เอาใจช่วย นะครับผม แต่ผมเชื่อว่าลุงอัดแกก็คงผ่านไปได้นะเพราะว่าแกก็เจอแบบมาหลายเคสหลายคดีคดี หนักๆก็ผ่านมาได้แล้วนะอืมคดีนี้ก็ ก็คงผ่านไปได้ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและฝากติดตามนะครับผมพี่เอกนักรบไม้กระดกนะครับก็แกก็แบบขยี้ทุกวัน นะครับแกเป็นสายขยี้เนาะผมก็ไม่ใช่สายขยี้ผมเป็นสายอัปเดตอัปเดตประเด็นเรื่องราวแบบล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยประเด็นใหม่อะไรประมาณนี้ นะครับเออผมก็จะออกในแนวนี้ ส่วนเรื่องเก่าๆผมก็จะเอาเรื่องเก่ามาอัปเดตใหม่ก็มีบ้างแล้วก็เอาของพี่เอกมาตัดเป็นช่วงๆช็อตเด็ดอะไรเงี้ยเพราะว่าแกไลฟ์สด สองสาม ชั่วโมงอะไรเงี้ยเราจะ ฟังรวดเดียวมันก็อาจจะ ไม่จบไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ซอยมาเพื่อให้ทุกท่านได้ฟังประเด็นสำคัญ ก็จะช่วยกันอัปเดต นะครับแล้วก็ช่องอื่นๆนะครับผมพี่แม่ก้าคนเมืองช่อง ทาง TikTok นะครับผม อีกหลายท่านนะครับผม ผมก็นำมาลงให้กับทุกท่านได้ รับชมรับฟังกัน นะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ